สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ
มันมีอย่างสมๆกินเลยวะ มีแต่พริกเว้ย
น้ำยม
ใส่ ยังไง
เปล่าเลย
ใส่
เซลก็มี
ใส่ ปลา ปลามาโดนแต่ก็ดีเยอะ
เคยเห็นไหม
เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ
เซลล์ยากเลย
ยงก็ บ้านของนี้บ้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ
เดียวกัน
ตอนนี้น้องงามโชคก็ตื่นแล้วนะคะ ตื่นแล้ว ก็เข้ามาทักทายพูดคุยกับน้องงามโชคกันได้เลยนะคะ ตอนนี้พี่ๆก็กำลังทำความสะอาดให้เนาะ โอ้ มีการหันไปคุยกับคุณแม่ด้วยนะคะตอนนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องงามโชค Family กันด้วยนะคะ ตอนนี้ น้องๆอยู่ด้วยกัน3เชือกนะคะ อยู่ด้วยกัน3เชือก มีพ่อโอเล่นะคะ ที่อยู่ข้างหลัง คุณพ่อตกมันนะคะ แล้วก็มีคุณแม่แม่วาสนา แล้วก็น้องงามโชคนะคะ อยู่ด้วยกัน3เชือก
ลากที่เคยจำได้เงินได้
งามโชคก็กินใหญ่เลย พี่ๆก็พากันทำความสะอาด งามโชคคัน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 อีหยังเนาะ สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดียามเช้า สวัสดีวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ แต่สำหรับพวกเราชาวช้างไม่มีวันหยุดนะคะ เพราะว่าต้องทำให้กับน้องช้างของเราทุกวันนะคะ ต้องทำความสะอาด เก็บ ขยะนะคะ แล้วก็ตัดหญ้า คือน้องกินทุกวันนะคะ เราต้องทำให้น้องทุกวัน ต้องหาอาหารให้น้องกินทุกวันนะคะ หันไปแล้ว ตรงนี้หรือเปล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ โอ้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อ กดหัวใจให้แน่
เวลาถึง เดี๋ยวส่งไอ้ กากันดู เราถึงจะอะไรกลุ่ม
วัยรุ่นทำอะไร วัยรุ่นไปขี้ฮะ
ฮะ
ขี้นะ
เออ
งามโชคมองพี่นะ มองพี่ทำอะไรกันเนี่ย พี่ๆทำอะไรกันครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า โอ้ น่าจะเช้า 7:30แล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ บางท่านยังไม่ลุกเลยนะคะ บางท่านยังงงเงียอยู่ในที่นอนอยู่เลยนะคะ ดูงามโชคมีคราบน้ำลายไหลด้วย นอนน้ำลายไหลบ่ โอ้ย บอกหลานนอนน้ำลายไหล เดี๋ยวพี่เขาจะเปลี่ยนที่ให้น้องอยู่นะคะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ดูว่าคุณพ่อจะโหดไหมนะคะ น้องๆก็ทำความสะอาดอยู่นะคะ วันนี้จะมีระเบิดไหม จะปาระเบิดเปิ้งป้างเปิ้งป้างหรือเปล่า ก็รอติดตามดูกันนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ดวงที่สองก็มาแล้วนะคะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ มาทักทายกันย่ำเช้า งามโชคได้ที่ถูแล้วได้ที่ถูใหม่แล้ว แม่วาดบอก อะไรเนี่ย
กินมาแล้ว เนี่ยตัดถ้วยมาไหน ไป ตัดถ้วยวะ
อะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้ใส่เบรก
แล้วนายกวงกระโดดขี้ซ้ายนั่นนะ
หักตรงเลยหักทุกเลย อันนี้หักอีก โอ้ หักขึ้นเลยถอยหลัง
โอ้โอ้โอ้ดูคุณพ่อดูคุณพ่อ
หักถอนยังไม่ได้หักเลย
โอ้นะคะพ่อเล่มีการแบบ
โยกนิดนึงอ่ะ โยกแล้วก็โจดอ่ะโยกแล้วก็โจดแล้วก็หักอ่ะ
พี่เบียร์ได้อะไร
น้ำมะกรูด
ใบมะกรูด
ถอยว่ะไอ้เกถอยนิดนึงอ่ะ อ๋อจอดก่อนแล้วก็โยก หมุน หมุนดิ หมุนสุดพ่อถอย
พ่อพ่อ
เยอะ ไม่ขับดับเลย ค่อยๆปล่อยวะ เร่งเหรอ บุคคลไทยเกลบินมานอนมาไทยเลย